โอ้
โอ้มื้อนี้พ่อใหญ่ก็แต่งตัวรอกว่าเก่าทุกกว่าทุกมื้อนะ
บ่ คือมาแต่งตัวเท่แท้หล่อแท้มือนี่นะ
มื้อนี้ใส่ชุดมันวัยรุ่นมื้อนี้ใส่ชุดวัยรุ่น
เจ้าโหของ ของว่านึกแน่สิมาหาผู้สาว
เออตู้
ใส่ชุด
เฮ้ย
เนี่ย
วัยรุ่นมื้อนี้ฮะ
เออคอยคันหูคอยก็แต่งคือกันแล้วค่ะ
โว้โห
อันนี้ไม่ได้แต่งตัวได้ยังเลยเนาะ
อุ้ยผู้สาวก็สิแตกคือกัน
บ่
มาใหญ่มาลัดงัวเนาะ
มา
อืม
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแต่งตัวมาใหญ่เหี่ยวเนี่ยเพราะว่าเพิ่นไปลัดงัว
แต่บ่แต่งก็ค่อยมักอยู่แล้วเจ้าน่ะ
อืม นี่
เออ
จ้าถูกก็ได้ผัววันนี้แหละเนาะ
เออ
อ่าเลย
ข้อยเลี้ยวเห็นเจ้าก็โอ้ยไปซั่นว่าภูมิใจดีใจ
โอ
เออ
มีแห้งยาวๆบ่
้
โอ้ยคักปานหยัง
ได้ผัววันนี้แล้ว
งาน
แต่งขี้คาดอยู่ผู้เดียว
คันคันบ่เห็นหน้าเจ้าก็เหงาอยู่ข้อยน่ะ
โอ
แม่นอะไรบอก
้
เจ้า
เออ
อ่าเจ้าองค์โนวก่อนมวนสุภาพแต่เจ้าเราบอกเจ้า
บ้าเจ้าไว้เฮ็ดเออ
บ่สุภาพ
บัดเว้าก็อันตู้พายน่ะบ่ได้เคยเว้าเจ้าจัก
คนมักคนนี่ว่ามวน
เออ
เทื่อติ
บ่เคยเด้อเนาะ
บอก
บ่เคยบ่เคยเว้าเจ้านำเราจักเทื่อบ่ตู้พายนะ
บอก บ่เคยเว่า
บ่แม่ไม่ใหญ่เหี่ยวเฮ้ยอยากถามเจ้าอันนั้นมื้อนั้นเรามาเว้าแนวใดนำอันตู้พายนะเว้าให้ผู้บ่าวฟังแหน่นะ
ครับ
อ่า
ผู้บ่าวก็จะฮู้เด้
ก็เว้ามันจะแจ้งเนาะ
เออ มันจะแจ้งก็ได้เด้นี่นั่น
เรามาสิเจ้าอ่ะมักเจ้าอ่ะคอยว่า
เออ
เอ้า มักยังจะมีผู้บ่าวหรือว่ามีแล้วเหรอวะ
เอาแล้ว
เออ
อ้าวมีผู้บ่าวก็บอกบอกคอยเนาะว่า
เออ
เออเราว่าใช่ป่ะ
มีผู้บ่าวก็บ่บอกคอยแล้วว่าเป็นยังบ่บอกคอยว่าเอาไผสิบอกว่าเลิกกันแล้วเนาะหย่ากันแล้ว
แล้วจะว่าจังไดบัดนั้น อ่า
เอาแล้ว
ปริยาได้ผลว่า
เอาแล้ว
ฮะ
หย่ากันแล้วหย่าแล้ว
ฟังดู
พังพ่อใหญ่เราว่าว่าพอตู้พายว่าบ่ยอมหย่าได้บ่ได้หย่าได้
เออ
เออว่ะบัดนี้เขาว่าคอยบ่ได้มัก
บาดนี้ ฮะ
สีที่ไหนเดียว
เจ้านึงคอยหย่าแล้วคอยเลิกแล้วกับเจ้าคอยได้พ่อใหญ่มีแล้ว เออเราว่าเลิกก็
โอ้เจ้าบอกแบบนั้นเลย
คอย บอกบัดนี้เลยนะ
เจ้ากล้าบอกเหรอเจ้าเจ้าเจ้าพยานเราให้บ่
เขาจะหย่าเนี่ย
เออโถ่
อย่าบาละให้เจ้ามีผู้บ่าวเจ้าคอยไปหาเงินเจ้ามีผู้บ่าวแล้วถึงเราเจ้าบ่ญาติมาเราเอา
เราให้เงินเขาบอกเขาจะหย่านะ
เอาแล้ว
เราก็เอาเงินให้อยู่เลยวะ
เออโถ่ เว้าน่ะเว้าแทงใจดำเราอหลีเนาะไอ้เนาะ
บ่ได้ให้ บ่ได้ให้
บ่
บ่ได้ให้ให้แต่วางหันชาวพันเขาจะชงคืนแล้วเขามีเงินนะ
ผู้
โอ้บ่บ่เอาอีกแม่นบ่
อ๋อ โถ่
ชม
ไม่ใช่เหี่ยวเจ้าบ่น่าเฮ็ดแบบนี้
ให้หลายเดียวสามพันเนาะ
ว่าแล้วเว่า
เลยกับตู้นี่
ไหลหมดเนาะชาวพันเนาะโอ้ย
ตู้พายแล้วสิเสียใจจังไดบัดนี้ทุก
อืม
คนเลย
อ๋อ
อื
มานำหาเจ้าของแล้ว
ม
อ๋อ
อืม
ว้าเนาะเจ้าเว้าแบบนั้นใส่เราเลยแม่นบ่
แม่น
โหดเด้ไม่ใหญ่นี่
ยังไม่ได้ชนนะ
อืมเพื่อตู้เพื่อตู้มีนี่เว้าให้ได้หมดเลยแม่นบ่
ถ้าว่าเลิกกันแล้วอยากกันแล้ว อืมว่าเอาก็บอกเขาเด้อเพิ่นว่า
โอ
อ่า
แต่งงาน้คอยจะไปชอยแล้ววะ
ปอ ตู้ตู้
อ่า
คอยจะไปชอยเชียวคอยแล้ววะ
พายแล้วก็
อืม
อ่า
เชียวอะไรบ่
แล้วเจ้าว่าจังไดเจ้าเพิ่นว่าไง
แน่
เขาว่า เออ ก็ถามเชียวเจ้าพู้นแล้ว เขาว่าคอยหันบ่ฮอดเจ้าดอกไปบ่ฮอด
เป็นอะไร
เอาคอยไปบ่ได้เนาะไปกับไผ
เออ
อืม
มาบอกกับเท่าแก่เอ้ยน้องคนละลูกหลานคนละบอกเนาะ
ย่างไปนะหันก็ได้แล้วว่า
อืมย่างไปย่างไปใกล้ๆนี่นะนี่
บ่ได้แล้วเฮา
ใกล้ๆหนึ่ง
เออลัก
ไป
บ่เคยไปบ่เคยไปคัน
เดียวหนึ่ง
ย่างไปก็ต้องมีโมได้จนนั้นเราครบตามทางได้
มี คันมีรถมันขี่รถ
อืม
รถผู้ใดก็ยานี่บ่ไป
เราว่าอำลาแล้วแต่
อ๋อ
บ่บ่บ่ประกล้าไปนั่นนี่นะ
อ๋อ
บ่หารไปนั่นนะ
ก็คือว่าบ่ไป
แต่ขนาดบ้าน
ขี่รถก็บ่กล้า
แต่ละเนาะ
ชีวิไลยังไม่ได้ไปนะ
ขี่บ่หรือว่าใด
กาหมดขี่หันไปยังบ่กา
โอ้
อืม
หากบ่ได้ไป
บ่ป้าป้า
มันบ่มีวีฮะ
ช่วงนั้นพ่อใหญ่มีขับรถจักรมอเตอร์ไซค์ในเจ้าห้านบ่ซอนล่ะ
กะหาแล้วก็อยากสอน
อืม
ญาติยัง
ป้า
บ่
โถ
คันเราแหงก็ชอดแล้วเนาะ
อ่ะ
คันเรา
และเป็นอะไรตู้พายกับเอื้อเหี่ยวนี่
ขับไป
แสดงว่าปฏิเสธกันหรือว่ายังฮักกันเดียวนี่ฮะ
บ่ได้หักนั่งตัดเศษกันเลย
อืม
ปฏิเสธเราเลยบ่เดียวนี่ฮะ
เออ
โอ้
แสดงว่าเว้าให้มันตกแตกกันเรียบร้อยแล้ว แล้วหมดแล้ว
แม่น แม่น
โอ้
เคลียร์กันเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
แม่น
คันเรามาอีกก็แม่นบ่เอาแม่นบ่
มันบ่เอานะ
โอ
ป้า
้
โตแม่นอยู่บ่ตู้นี่จะว่าเห็นหน้าผู้บ่าวผู้นี้แล้วเว้าแนวนี้บัดเห็นหน้าผู้บ่าวผู้นั้นแล้วเว้าแนวใหม่เนาะแม่นบ่
บ่
จังว่า
บ่
อืม
คันว่าบ่บ่โลดยาแล้วแล้วเราไปเล่นชื่อหันปากได้อยู่ดอกหันหมักหันบ่ได้หมัก
อื ม
โอ้เราไปลิ้นซื่อๆปากได้นำอยู่
แม่น
บ่บ่ย้านบ่เราขึ้นไปสู่เลยบ่
อ่า
บ่ให้เราชู้เลยเนาะให้เราชู้
เอ้า
อ่า
ได้บ่คอยว่า
สมมุติเราบ่เมื่อเด้ซั่น
แล้วบ่เมื่อ
เขาก็ไล่
เออเฮ็ด
เด้ฉัน
แล้วเนาะไล่มือเลยเนาะ
เฮ็ดในใดเราก็ยังมักเจ้าแบบผู้สาวเก่า
โอ้มักก็ค่อยปวงกลางบ้านบ่ดีวะ
เอาเรือ
โอ
อยู่กลางบ้านเขาก็บ่อยู่เฮือดน่ะ
วงทาง้บ้าน
พ่วงบ่ได้พ่วงกับบาน
คันเราจะขึ้นสู่แล้วมันไปอยู่กลางบ้าน
ออกไปหาเล่นกลางบ้านพุ่นเลยเนาะ
เออเอา
โอ้
เจ้า
เราก็นอนถ่าเจ้าอยู่เฮือนบ้านนี่
จะบ่มานอนเหรอ
ถ้าเขาก็บ่มาน้องเขาก็อยู่อยู่
เอาเลย
ไปนอนใช่จะไปนอน
นะฮะ
โอ้
ใช่
อ่า
เขาก็อยู่เฮือนชาวแพกเลย
โอ้
เออ
บ่มาเนาะ
แต่ว่าตู้พายนี่เรามักเจ้าเดียวนี่ฮะ
มักก็ยาแล้ว
แล้วมักแห้งได
เออ
เจ้า
มาแห้งก็ยา
อืม
เออ
แล้วค่อยบ่ได้มักแล้ว
อืม
เห็นบ่เราดิ
แสดงว่าเคลียร์กันปัญหากันนั่นแหละตู้มีแล้วก็สงสัยตัวนี้แล้วแล้วก็คาจิตคาใจนอนบ่รับกันยำเหตุผลตัว
เออ
เออบ่คักบ่แน่เนาะ
นี้แหละ เออบ่คักบ่แน่ใจอยากมาหากันเฮ็ดอะไรนี่เออ
จังว่ามานะ จังว่ามาถามเบิ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่คักบ่
เออ
เออ
แน่
จะมาถามให้มันจ้าแจ้ง
เออ
จะแจ้งแล้วนี่ข่อยบอกเจ้าบ่เชื่อ
โอ้
ก็บ่จักแล้วเนาะ
อื
โอ้ถือว่าตัดแล้วเนาะ
ม คือว่าตัดขากตัดแน่เลยแม่นบ่
ค่อยตัดบ่แห้งแล้ว
เออ
อืม
เขาเจ้าบ่เชื่อก็บ่จักน้ำเชียวเจ้าเด้อเรื่องของเจ้าบัดนี้ค่อย
อ๋อ
อืม
ตัดเจ้า
โอ
เจ้าตัดเราคักเลย
้
คักแล้วเนาะจนเราเรียบร้อยแล้ว
บ่
บ่คักตัดคักเลยมีเจตมาใช้
โต
บ่จักแล้วลาวเนาะ
ตัว
บ่
คอยหันแล้วเลยได้
เออยันแต่เราบ่แล้วแมันว่า
แม่นบ่แล้วก็เรื่องของลาวแล้วยังมาก็มาแล้ว
อ๋อ
เอ้าคืออันอันได้เห็นในคลิปกับเจ้าลาว่าลาบ่ยอมปะลาบ่ยอมหย่าเห็นได้บัดนี่
ยังเฮ็ดได้ได้
อืม
ให้เรามาเว้ากับคอยโลด
โอ้
คอยเช็ดปีกเรา
โอ้
ตู้พูดเลยโอ้
เราบ่ยอมหย่าบ่
เราบ่ได้ยอมไหนตู้ไหนตู้พายเราบ่
โอ้
อันนั้นแหละคอยตูหาชนจะบ่
ยอมไหน
อ้าวกล้วยตู้
จักบ่
แสดงมาเราเนี่ย
โอ้ตู้หาสด
ไม่อืมมันจุชี่ชุชนอยู่นะ
เอ้า เอาเร็ว
ตัวพายหังเตรียมมันคอยตู้ชูชีบ่
แม่น
บ่
บ่
ชี่
ว่าตู้บ่ได้มีเขาที่ชนไปทางได้เออว่าตู้บ่ได้มีเขานะเขาให้กูรุดอยู่นี่
บ่มีข้าวกับมันชูชี่จักบ่อืม
ชูชีเนาะ
โอ้
มันขี้ดื้อ
แม่นแล้วบ่
โอ้
โลือจะคอยก็ให้เวียกอะไรได้ให้ผู้ชาย้
โอ
ถึกประคอนขอยลี
โอ้
ประตูมีว่าได้ว่าหยังเลยได้แต่หัวบัดนี้ฮะ
บ่โตมี
โอ้ว่านะ
ได้แต่หัวแล้วบ่
อืม ตัวนั้นแต่หัวผู้สาวเว้าน้อยเนาะ
เฮาบ่มักผู้บ่าวขี้ดื้อเฮาบ่มักผู้ชายผู้ชายขี้ดื้อรู้จักบ่
อืม
เขาบ่ได้ขี้ดื้อเลยเฮาเฮ็ดโลดเฮาตีเลยได
โอ้
อืม
เจ้าสิกล้าบ่ตีเราบ่
เขาสิย้านบ่เว้ย
โอ้ยันว่าเว้าแต่ปากซื่อๆอยู่นี่อะนะ
อ่า แล้วเราไปใกล้แล้วผัดอันบ่มีคนผัดโดดกอดแล้วซะเออ
เออ เออ เออ
ค่อยบ่ปานนั้นดอกบ่พอ
ยันแข้งแต่ปากคือเขาว่าเนาะ
เออยันว่าบ่คือจะซื่อหั่น
บัดเห็นเราเป็นใจอ่อนจ้ะ
อืม แล้วตอนนี้แล้วมีปัญหาคาใจนั่น
ค่อยย้านแต่เป็นโทษบ่เท่านั้น
อืม
บ่หลายย้านแต่เป็นโทษไปเจ้า
บ่มีมีอาดานอันไม่ใช่เหี่ยวเพราะยายมีนั่นเล่าคาจิตคาใจเดี๋ยวนี้เล่าว่าอืม
อืม ค่าหยัง
อืม
บ่
คาตัวนี้แล้วอย่างว่า
อืม
บ่ต้องค่าดอก
เออ
ค่อยเว้าเขาเอง
เราก็อยากส่วงใจและอยากพังจากปาก
อืม เออ จากฟังจากปากผู้สาวนี่แหละ
เออผู้สาว ว่าสิเว้าจังใดหั่นนะหรือว่าไปมักตู้พายอีกหรือบ่
อืม
บ่
จังว่า
ว่าหั่นน่ะเออ
กลับไปหาลีเก่าแล้วบ่
เออ
วะ
แล้วไปขึ้นจะเชียวเราก็แล้วแต่เขาก็บ่ฮู้จักนำ
อืม
อันยันคือแบบเขาเว่าว่าด้นไผเก่าบ่เป่ามันก็ลุก
เรา อื้อคันบ่
เออ
หั่น
อื้อเราบ่จักเด้อเธอน่ะบ่เด้อ
เธอได้บอกได้ละ
นี่
เธอได้บอกได้เล่ามาไม่ใช่โอ้ลูกเจ้าว่าเธออีกนะ
อะไร
โอ้
แล้วว่าไทยอีกเลย
ยโหดลี
ค่อยเลยค่อยบ่มักเขาเอาไปแล้วเนาะ
เออ
เออ
โอ้
ตัวมีได้แต่ว่าฮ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 ่า
บ่ดูมีช่วงจิตช่วงใจแล้วบ่บาดนี้นั่น
เออเป็นอะไรช่วงอยู่บ่
ช่วงอยู่บ่
เจ้าเจ้าเจ้า
ตัดพิเศษแล้วตัวพายหาบ่เอาแล้
อืม
ตัดแล้ว
วสิเอาแต่
เออ
ว่าเป็น
เจ้า
ยันยันว่าเจ้าขัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละ
หยังดอก
เจ้าต้องถามให้หมดว่าซั่นจะเออแบบแบบแบบถอน
อืมถอนได้มือนี่มาถอนได้นี่
เจ้า
เออ
เออ ผู้สาว
ถอนให้มันสวงได้
อืมคันว่าชุ
ก็ถามถามคือถามมันแหล้วเราก็ว่าบ่บ่มัก้เราอ่ะ
โอ
บ่ได้มักแล้ว
เออ
อืมแล้วช่วงอยู่บ่ใจ
ถามโลด
เฉพาะใจเจ้าอ่อนช่วงอยู่บ่มื้อนี้ว่าเชื่ออยู่บ่ใจผู้สาวนี่หั่น
จังว่า
ฮะ
เชื่อใจผู้สาวได้อยู่บ่
เชื่อเชื่ออยู่บ่ใจผู้สาวว่าว่ามักเจ้าผู้เดียว
ชาวว่าวเจ้าเชื่ออยู่บ่
ก็เชื่อแน่บ่แน่หั่น
อ๋
เอาแล้ว
แหละ
อ
อืมทำไมเราก็ไม่
ยังเชื่อ
อืม
เชื่อล่ะ
เออ
อืม
กัน
ทำไมอง
ว้
นะ
ดูจะจะมักคอยเจ้าไปเชนทำไมอีกทำไมอีกแล้วว่าให้ทำไม
า ผู้สาวว่าให้ถามอีกเจ้าบ่เชื่อตัวใดผู้สาวว่านั่นนี่นะ
เออเจ้าบ่เชื่อตัวใด
บ่เชื่อว่าผู้บ่าวเก่าแล้วแหละมาอยู่ยามทำข่าวอยู่เรื่อย
เออ
อ่าเฮ็ดได้กับผู้ว่ายังบ่จักเชื่ออยู่แม่ใหญ่เหี่ยวเจ้าสิเว้าในใดให้เราเชื่อใจเจ้าบาดนี่
ยันเรายังบ่แล้วแค่วค่ะ
มัดจำมันหยังเว้าหยัง
เออสิเว้าในใดให้เรา
เออ
เราเชื่อเจ้า
อ้าวเขาบ่เชื่อแล้วก็อย่าแล้วคอยบ่ได้มักลาวเด้ค่ะคอยบอกเลยเด้
อ๋อ
ให้เขาบอกหลายเทื่อ
ราคาทองขึ้นอีก
อืม
อืม
ความตอบเราเลย
คอยบ่ได้มักลาวนึงคอยหย่าแล้ว
เราบ่ได้มักเรา
อ๋อ
คอยเลิกกับลาวแล้ว
อืม
คันเรามักคอยก็แล้วแต่กับลาว
โอ
อ๋อแสดงว่าเอื้อยเหี่ยวเนี่ยเว้าแบบแจ้งๆและบาดนี่
้
อืม
เจ้าเจ้า
เออ
หักเดียวใจเดียว
อืม
แม่น
แสดงว่ามักแต่
เราอยากมาก็มาเรื่องของเราบ่ได้ขัดบ่ได้ของบ่ได้ห่วงใจเรา
ตู้มีนี่ อ๋อ
แล้วมาก็
โอ
อืม
จีบได้
อืม
้
ปากน้ำลิ้นซื่อๆบ่ได้มัก
โอ
เจ็บก็เจ็บเว้าก็เว้าหากค่อยบ่ได้มักแล้ว
้ โอ้จะได้ว่าอยากมาล้มฮะนำกันล้มได้มาเล่นก็เล่นได้หากแต่ว่าใจไม่ใช่เฮียเนี่ยบ่ได้มักเราแล้ว
แม่น บ่เราชูชีเราก็เรื่องของเราค่อยบ่ได้หายบ่ได้ผิด
อืม โอ
ชูชีจนนั้น้เราจะขึ้นไปชูเจ้าฮะ
อืม
ชูเขาก็ไหลหนีจักคอยกระโดด
ว่านคนชูชีคอยย่านคอยได้
อืม
แลนขึ้นเฮือนมัก
อ่าแล้วก็บ่ชุดสีติจะเว้าปานนี้แหละพ่อใหญ่แล้วก็มีเหตุผลของเราพ่อใหญ่พายก็
คันเว้าแล้วก็อยากจับอยากบายไผอยากหมักแม่นบ่ เออ
เออ
ผู้ชาวผู้ใดก็เขาบ่มักเลยจังแล้วเขามักในนั้น ดึงแขงดึงขาเขาจับนั่นจับนี่เฮาเลยบ่มักเฮาบ่มักคนชูชีจับมันจับนี่บ่มัก
อ๋
เอาแหละ
ผู้ชาย
อ
จะหน่อย โมโหโตโชไปจักหยัง
อืม
ไพ่มาโหเจ้าฮะ
เออ
เป็นอะไรตีหรือเปล่า
ตีเขาดึงแขนนั่นนี่นี่ได้เขา
อืมดึงแขนลากเขาโลดป่าโถโหดอะไรดึงแขนลากไปเลย
ดึงแขนให้ได้ จะดึง
บอกโลดเชียวเจ้าจะอยากบอกก็บอกจะเห็นอะไรก็เฮ็ด
อืม
ให้บอกไว้ได้ให้บอกไว้ได้เอา
บอกอย่าโลดผู้ชาวอย่ากับเจ้าละเชียวเอ้ยผู้ชาวบ่
อืม
เอา
มักหนึ่ง
อ่า
ประชามาคอยให้บอกสิว่า
ผู้ชาวมักคอยแล้วสิ
โอ้ย
โอ้ยหวานว่าเลยเนาะ
ว่าหานว่าได้เป็นไงมี
บ่ตู้ตู้
ว่าหานว่า
เจ้าก็จิกล้านะตู้
กล้าว่าบ่
บ่
คอยเป็นผู้หญิงหักใจผู้ชายเด้อสิ
บ่กล้า
โอ้ตู้โหดอะไร
บอกให้
แล้วว่าหานว่าได้
เอ้า
เอ
ก็สิ
ไผ
อ
หาน
บ่หาน
จิกล้าเนาะตู้เนาะ
บ่หานเว้าบ่หานบอกเลย
บกากะกาโลดเว้าโลดเขา
โอ้
ว่าคอยบอกว่าสิว่าได้
บอก อืมว่าคอยบอกแน่นี่เราก็บ่มาไกลคอยเลย
อื
เราบ่หันมาโลดคันเขา
ม
อ่
เว้าตรง
โอ้
าคักเดียวเนี่ย
เตือนแล้วว่าอันนี้คือคือผู้สาวกูอย่ามายุ่งเลยเต้
แม่น
โอ้โหโหดอะไรเออเดี๋ยวตู้เอ้ย
นี่บ่มักก็ยังมาเนาะมา
อืม
เฮาเฮาสิไปบอกเราสิไปห่วงเฮาก็บ่ได้มาแต่งเราเนาะ
หายัง
แม่นมันค่าน้ำตัวเดียวอันนี้แหละ
เฮาก็บ่มีความสามารถ
ยังไม่ได้ขอมา
ถ้าหามาแต่ง
แล้วก็
บอกนะ
มาแปลงมาห้องมาคอนี่
แป้งก็ เราบ่ได้มักเชียวเอ้ยว่าสิ
อืม
อืม
เราบ่ได้มักเจ้านึงมักจักมักไผมักคอยนี่เรามัก
โอ้
เออ
โอ้ยไม่ใหญ่เดียวเอ้ยเจ้าคือว่าเว้าถึกใจตู้มีแท้
ก็ เจ้าเจ้า
ว้าย
ถึกใจจนว่าฮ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 ่าเนาะ
อ๋อ บ่ตู้มี แป้งกามาหาบ่ได้ยากเลยแม่นบ่บัดนี้ถึก
โอ
แปลงเขามามาช้
ใจแหละ
ยได้ได้ได้
นะได้แท้ๆ
เอามาแล้วเจอ
ได้
มาแท้ๆได้แท้
มาถึกใจเขาบ่ถึกใจก็ชงคืนไปเจ้าเลย
คอยว่ามางวดหน้านี่ สงสัยสิได้เสือดำมาลิเลยคอยเบิ่งคักแล้วเว้าแน่นี่ได้
ได้
เออ
ๆได้
แล้วชื่อมาไว้ในเฮือน
ฮะ
ซื้อเลยบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
เสื้อก็เชื่อ
ว้
เชื่อแบบใด
มาไว้
า
เชื่อแบบใด
ฮะ
เชื่อมีหมกเต็งบ่
อะไร
เสือดำมัน
เชื่อดำหัน
มีแล้วเนาะมักติ่งเนาะลูกติ่ง
ก็มีนะครับ
มักติงเขาเงียบว่าแม่นมักติงนั่นน่ะ
เออบางสิ่งหยิบมาจะ
เขาเอาแพรแล้วเห็นมักติงฮะ
อืม
อันอยู่บ่แก้วหันมักติ้งหลุดเลยแล้วมักติ้งแบบนั้นได้
แม่นบ่
อยู่บัวแก้วเดี๋ยวตลาดบ่อแก้วเดี๋ยวนี้มันแบบบ่อยากมีแล้วเดี๋ยวนี้หั่น
คือเสือก
บ้าก็บ่มักก็ตัดใหม่ติตัดออกซื้อ
มันบ่คือบ่คือแตะกี้
บ่ตัดดังแล้วก็ชื่อเลยเนาะพอยากตัด
มันจริง ซื้อบ่แล้ว
อืม
คันผู้บ่าวชื่อให้เนี่ยแบบไหนก็นงรถนา
แม่
อืม
บ่ต้องถึกใจตู้ต้องถึกใจแน่เออ
แม่ อืม
ถึกใจที่ว่าผู้บ่าวชื่อให้ของผู้บ่าวฮะ
แม่
คันคันเออ
อันนี้แหละตัวผู้บ่าวบ่อยากถือมานะผู้บ่าวยังขัดใจ
ชื่อบ่ถึกใจ ยันบ่ถึกใจ
จังว่า
โตอันนี้แหละโตตู้พายนี่
เออ
อืม
กับเจ้านี่มาหากันนี่
อืม
บ่ต้องขัดดอกบ่ต้องขัดบ่ให้ขัด
ผู้บ่าวจังว่า อืม เจ้าสิเว้าแนวใดก็เว้าเว้าให้เราดีใจให้เราเอาของมาให้เจ้า
คันค่อยไปใส่ไปใส่ก็อย่าว่า อย่าห่วงอย่าว่ามีว่าผู้บ่าวบ่มีดอกไปเล่นซื่อๆ
ข้อยบ่มี
อื
อืม
ม
แต่ว่าเอื้อยเหี่ยวนี่เว้าให้เจ้าฟังบางเทื่อเราไปแล้วเจ้าสิคิดว่าไปหาผู้บ่าวหั่นนะ
อืม เออ
อืมแต่บ่ให้เจ้าน้อยใจไป
เจ้าเจ้าเจ้า
เออบ่ให้เจ้า
สิซะ
ต้อง
น้อยใจ
อืมต้องมี
เออ
บ
หมู่ชวน่ไปหากไปมีเวียกมีงานน่ะนะ
บ่
เราว่าคันหมอลำเรื่องแล้วเสียอาหารก็ได้เราว่าหั่นน่ะ
บ่ได้ เออ ได้ได้ได้บ่มีปัญหาข้อยนะ
เออ เออรับได้แม่นบ่
ข้อยบ่มีปัญหาดอกข้อยคนมักมัก้
โอ
มักม่วนข้อยน่ะ
โอ
อื้ม
แต่ว่าเข้าใจ
คะแนนบ่
แต่ว่าเข้าใจอยู่แม่นบ่
เออ
คะแนนว่าจะให้ผู้บ่าว
เจ้า
โอ้
กอดให้เราเห็น
บ่บ่เคยกอดดอก
เออ คันก่อนก่อนจะบ่อื่นก็ได้ดอกเนาะเราบ่เห็น
คันบ่เห็นบ่
บ่เคยกอดจากเด้อหมอเลยก็บ่จักเด้อจะแพงบ่ละกลัวเนาะจะแพงก็คือกันแล้วกันหมอเลยเนาะ
เมาก็เต็มที่เลยเนาะตู้เออผู้บ่าวไปกอดแล้วก็ห้อย
เจ้า
ว่าไปบุญเนี่ยไปบุญใช่ไม่ไปกับชาวแพงหรือเปล่าจ้า
บ่ได้เด้
เออบ่เคยไปไสนะ
เออไปใช้ก็มีแต่ชาวแพงขี่รถกับชาวแพง
อีเออชาวโมชาวแพง ขี่รถนำกันเนาะ
อ๋อ
ชาวแพงและชาวมอไพศาลนั่นล่ะ
ชอบนำกันจะค่อยขี่รถจังเทื่อก็จะค่อยขี่รถใหญ่นะ
โอ้
จ้างรถใหญ่เมาไปเลยนะ
อ๋อ เออมันดีไปแบบนั้นแบบว่ามันปลอดภัยเฮา
อืม คันไปกับผู้บ่าวคนอื่นปะก็เจ้าบ่เชื่อพ่อแม่บ่ให้ไปเนาะเอ้ยน้องบ่ให้ไปนำ
แม่น
อืม
เพราะว่าไปรถใหญ่มันปลอดภัยอย่างหนึ่ง
นะ จะก็ไปปีนั้นแม่นสิเว้าได้
อืม
ไปบุญศิวิไลนั่นแหละเพราะว่าเมืองทูมหันชวนเมื่อ
ว่าว่าเมืองภูมิ
อื
เออ
ม
ชวนเมื่อแล้วก็จะ บ้านตะก้อยก็ชวนเมื่อไปผู้เช้าเมื่อค่ะว่าจะคอยสิเมื่อชง
อื
อ่า
ม
แต่เมื่อชงแล้วฮอดหนทางแหละก็เจ้าแปดมีคนมาลัดใหม่อีกจะคอยยานตะคานั้น
อ๋อ
มารับชมเจ้า
เออ
มารับเห็นอะไร
ลัดพระจักเนาะเขาอยากตีกันเขาบ่จักเขาก็บ่จัก
อ๋อ
อืม
เนาะเขาอยากญาติกันก็บ่จัก ตอนนั้นฮะ แล้วก็เจ้าข้อก็ลบคืนพ่อแม่เอ้ยน้องเจ้าค่อยหาย เห็นก็เจ้าลัดหน้าลัดตาเด้จะเขาเจ็ดในใดบ่จักเนาะ
เออ
อืม
แล้วเจ้าค่อยก็ยานเลยว่าบ่กล้าไปนังไอ้นี่
เออ
บ่ปล่อยไปนังเขาก็บ่ปล่อยไปนังนะ
อ๋อ
ไปบุญไปชินก็ไปแล้วคนเฒ่าบัดนี้
อ๋อ
พ่อแม่บ่ไปเอ้ยน้องบ่ไปก็ไปบ่ได้
อ๋อ
ไป
คักแล้วบ่?